สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amin TV อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ เป็น LINEMAN นะครับไรเดอร์นะครับ เป็นบ่นว่างานน้อย แต่ไม่มีคนรับงาน เลือกงานแบบนี้แล้วบ่นว่างานน้อยเจริญจริงๆครับ ประมาณนี้นะครับ เขาสั่ง คนนี้เขาสั่งMK Restaurant นะครับ จริงๆถ้าเป็น ทั่วไปอาจจะไม่ค่อยมีใครอยากรับสักเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีบางสาขาเขาช้า บางสาขาเร็ว ถ้าสั่งน้อยมันก็เร็วนะครับ สั่งเยอะมันก็อาจจะช้าแล้วแต่ นะครับ ขออภัยไม่มีไรเดอร์ นะครับ ไม่ใช่ว่าแพลตฟอร์ม Grab อย่างเดียวที่จะมี ไม่มีคนรับงานนะครับ ตอนนี้แพลตฟอร์ม LINE MAN ก็เหมือนกันนะครับ ก็หาไรเดอร์ยาก จะสมัครก็ถามว่าง่ายไหม มันก็อาจจะง่าย แต่ก็คนอาจสมัครก็อาจจะไม่ได้เยอะ อะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าเฮียก็ส่วนหนึ่งเฮียก็ไปเปิดร้าน นะครับ ไปทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ แต่ว่าไรเดอร์ก็ไม่ทิ้งนะครับ อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าไรเดอร์หาไม่ได้ นะครับ มันเป็นเพราะอะไร มันก็อาจจะต้องอยู่กับพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่นั้นน่ะ เขา มีไรเดอร์เพียงพอหรือเปล่า บางทีเนี่ยมันถูกรับงาน bad ค้างเอาไว้ นะครับ บางที LINEMAN เนี่ยจับยัดงานก็มี กำลังจะกดพักงานเลย กดยิงปึ้งเข้าไปเลย สวนจังหวะ เฮียคิดว่าจังหวะงานมันอาจจะสวนกันพอดีว่างานมันถูกยิงไปแล้ว ยังไงต้องเข้า ระบบเฮียว่ามันเซตไปแล้วว่าต้องเข้า นะครับ ต่อให้เขากำลังจะปิดไปอีก 2-3 วิต้องเข้า เพราะว่าถ้าไม่เข้าเขาไม่มีไรเดอร์แน่นอน นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะ มีคนรับนะครับ แน่นอนนะครับ เพราะกดแย่งงานกันทุกคนก็แย่ง นอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่ ช่วงพีคหรือฝนตกหรือรถติดประมาณนี้ นะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ทุกแอปเป็นเหมือนกันหมด เพราะว่าหลายๆแอปก็ลดราคาไรเดอร์ก็หายไป อีกอย่างหนึ่งคือโควิดหมดไป สภาวะเศรษฐกิจที่ กลับมานะครับ การเดินทางกลับมา การทำงานที่เป็นปกติมากขึ้น มันเลยทำให้ไรเดอร์หลายๆคนกลับไปทำงาน นะครับ ก็ไม่ต่างกัน นะครับ ส่วนของ LINE MAN ก็คือชานเมืองก็อยู่ที่เท่าไหร่ 37 หรือ 36 ประมาณนี้ปะ 38 ในเมือง 43 อะไรประมาณนี้ ก็ถูกแบ่งโซนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใคร ไม่ได้งานบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้ นะครับ ใครได้งานตลอดเวลาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าทำไมได้งานตลอดเวลา นะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายเหตุผล มันอาจจะเป็นที่ระบบ มันเป็นที่ไรเดอร์ที่ไม่เพียงพอ นะครับ คลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่า ก็ยังมีหลาย ๆ แอปเป็นแบบเดียวกันนะครับไรเดอร์ก็ขาดหายกันไป โอเคครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง Amin TV ให้เฮียตี๋ด้วย Facebook ก็ Food Delivery Story by Amin TV TikTok ก็เป็นเฮียตี๋ by Amin TV นะครับ ในส่วนของ เฮียที่อยากจะบอกว่าสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างบริษัท Delivery ร้านค้า ลูกค้าไรเดอร์ ใครมีความสามารถกระโดดออกมา ทำงาน หาอาชีพอื่นทำใครไม่มีความสามารถ ต้องการยึดอาชีพนี้ให้เขาทำ แล้วเราแค่ออกมา สุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ได้ นะครับ เพื่อนร่วมอาชีพเราก็อยู่ได้ แล้วเราก็หาเป็นอาชีพเสริมกัน โอเคนะครับ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สวัสดีครับ